วิธีการปิด ipv6 บน Windows 10 ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกไปที่รูปไอคอน Windows ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับจะมีรูปฟันเฟืองนะครับ หรือคำว่า Setting นะครับ คลิกไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกคำว่า Network and Internet ตรงด้านซ้ายมือนะครับ จะมีเมนูนะครับ เลือกคำว่า Ethernet นะครับ แล้วก็มาตรงมุมบนขวานะครับ จะมีคำว่า Change Adapter Option นะครับ คลิกไปเลยนะครับ แล้วมันจะโชว์ตัวหน้านี้ขึ้นมานะครับ หน้านี้ก็จะโชว์ว่าคอมของเรานะครับ มีการ์ดอะไรบ้างนะครับ การ์ด Wi-Fi การ์ดอินเทอร์เน็ต การ์ดแลนต่างๆนะครับ ถ้าเราต้องการจะปิด ipv6 ของตัวไหนนะครับ ให้เราเลือกตัวนั้นนะครับ แล้วก็คลิกขวาได้เลยนะครับ แล้วก็เลือก Property แล้วหน้าต่าง Property มันจะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่า Internet Protocol เวอร์ชันหก นะครับ หรือ ipv6 ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะปิดนะครับ แค่ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ติ๊กออกนะครับ จากนั้นกดโอเค แค่นี้ก็ทำการปิดเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครจะต้องการเปิดเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Property นะครับ แล้วก็กดติ๊กนะครับ แล้วก็กดโอเค แค่นี้ก็เปิดเรียบร้อยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ